วันนี้มีข่าวดีมาบอก Blader ทุกคนละที่จังหวัดร้อยเอ็ดกำลังจะมีการจัดการแข่งขันที่สามารถเก็บแต้มลีกได้ด้วย ไปฟังรายละเอียดกันเถอะ
Beyblade X Thailand League K2.XD Arena 101 เพื่อนๆ สามารถเก็บแต้มลีกได้ในงานนี้ ส่วนเพื่อนๆ ที่ไม่ได้ลงลีกก็สามารถมาร่วมสนุกได้เช่นกัน งานนี้จะจัดในวันที่ 11-12 ตุลาคม 2568 ที่โรบินสัน101 ชั้น 2 สำหรับวันที่ 11 นั้น จะมีการตั้งสนามให้เพื่อนๆ มาซ้อมมาเล่นกันได้ และมีสินค้าขายด้วย และในวันที่ 12 จะเป็นวันแข่งขันจริง เพื่อนๆ สามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ที่ QR Code นี้เลย สำหรับรุ่นจูเนียร์อายุไม่เกิน 13 ปี จะมีค่าสมัครออนไลน์ 100 บาท และรุ่นโอเพ่น 150 บาท สำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้ลงทะเบียนออนไลน์มา สามารถมาลงทะเบียนหน้างานได้ แต่จะมีค่าบริการเพิ่มขึ้น 50 บาท และสุดท้ายนี้ของรางวัลที่ 1สำหรับทั้ง 2 รุ่น ในรุ่นจูเนียร์รับไปเลย Cx-00 pegasusblast สีแดง และในรุ่น Open จะเป็น box set UX15 ของเจ้าฉลาม sharkscale ส่วนของรางวัลอื่น ๆ และรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถอ่านไปในลิงก์ลงทะเบียน หรือในคอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลย
แล้วมาเล่น Beyblade กันเยอะๆนะ 3 2 1 go shoot.